เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราได้สอนกันทำปกหน้า YouTube ผ่านแอปพลิเคชัน Canva นะคะ วันนี้เราก็จะเอารูปปก YouTube ที่เราทำกันนะคะมานะคะ ใส่ปกบนช่อง YouTube หรือว่าคลิปวิดีโอบนช่อง YouTube ของเรานะคะ เริ่มต้นกันเลยง่ายๆนะคะ มาที่แอปพลิเคชัน วาย ที Studio เห็นไหมคะ ที่เป็นรูปฟันเฟืองสีแดงๆ ข้างล่างเนี่ยนะคะ ขวามือล่างนะคะนะคะ ตรงนี้เนาะเราก็จิ้มเข้าไปเลยนะคะ คือจินจะทำงานซะส่วนใหญ่ผ่านมือถือนะคะอ่ะพอเราจิ้มเข้ามาปุ๊บเราจะเข้ามาเจอหน้าแดชบอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นหลังร้านนะคะของ YouTube ของเรา ซึ่งเขาจะไป sync กับช่อง YouTube ของเรานะ ทีนี้พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็ให้มองไปที่ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงซ้ายมือบนที่เป็นขีดขีดสามขีดนะคะ จิ้มเข้าไปเลยนะคะ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้ที่เป็นสตูดิโอของเรานะคะ เรามาที่คำว่าวิดีโอค่ะนะคะ เราจะเห็นวิดีโอของเราที่มีอยู่ แล้วเราก็เลือกวิดีโอที่เราจะทำปกนะคะอ่ายกตัวอย่างจินจะใช้วิดีโอนี้ในการทำปกนะคะ วิดีโอนี้อ่ะเลือกวิดีโอนี้มานะคะ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้หมดเลยนะคะ อันนี้ทำไว้นานแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ตั้งแต่แบบเออ นะคะ อ่ะ เราก็มาที่ตรงรูปดินสอข้างบนนะคะ จิ้มเข้ามาที่ตรงนี้ เราอยากแก้ไขอะไรใส่คำอธิบายเพิ่มไหม ซึ่งจินก็เองก็ยังไม่ได้ใส่นะเมื่อก่อนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาใส่เนาะนะคะ แต่วันนี้เรามาเอาปกขึ้นกันก่อนนะคะ อ่ามาที่ไหน มาตรงที่ดินสอเห็นไหมคะ ตรงข้างคลิปนะคะ ข้างบนมุมซ้ายบนนะคะ จะมีดินสอ เราจิ้มตามดินสอไปค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือ เราจะใส่ปก YouTube บริเวณพื้นที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติเนี่ย YouTube เขาจะจับหน้าหน้าจอคลิปของเราอะค่ะทำปกให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งเราชอบไม่ชอบนะคะ เราก็ลองเลือกเอา เราอยากจะได้ตรงนี้ไหม รูปแบบนี้ไหม ไปค้างอยู่แบบนี้นะคะ หรือแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราไม่เอาวันนี้เราจะทำเราทำหน้าปกของเรามาแล้วนะคะ เราก็มาตรงที่ภาพขนาดย่อที่กำหนดเองนะคะ ตรงนี้นะคะก็ใส่รูปที่เราเตรียมเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่าเลือกนะคะ หน้าจอจะขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ ถ้าเราโอเคกับหน้าจอไอ้หน้าปกนี้นะคะ บนหน้าจอนะคะ เราก็กดบันทึกนะคะ เรียบร้อย จะขึ้นหน้าปกแบบนี้ค่ะอ่าที่อยู่หน้าคลิป YouTube ของเรานะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าขึ้นไหมอึ๊บ เมื่อกี้เราเปลี่ยนไปที่คลิป คลิปไหน คลิปนี้นะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ รอสักครู่นะคะ แค่นี้นะคะ จะก็เรียบร้อยแล้วเนาะ อ่า ยังไม่มา เดี๋ยวเข้าใหม่ดูซินะคะ ต้องรอสักครู่นะคะ เขาจะเปลี่ยนให้เนาะ นะคะ อ่ะ ยังไม่มา ยังไม่มาไปทำใหม่ซิ เป็นอะไรถึงยังไม่มา จริงอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ
If the subject is
เนี่ยค่ะ เขาจะแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ออกไปสิ
to be has to, right?
ไปดูกันนะคะ หน้าช่องเราเป็นยังไงบ้าง
She has to
เช็คสักนิดหนึ่ง
Monday. She has to go to school on Monday. Okay, very good.
อ่าฮะ วิดีโอ
What should
ดูสิคะ เปลี่ยนไหมคะ นี่ไงคะ เปลี่ยนแล้ว อ่า สอนสร้างรายได้ออนไลน์ไลฟ์สต็อกนะคะ อ่า สามเทคนิคใหม่ในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ แบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายเนาะนะคะ ลองทำตามนะคะ ทำเท่านี้ค่ะ การอัปโหลดปก ยูทูป ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ สั้นๆ เนื้อเนื้อเน้นๆ ทำไปด้วยกันค่ะ